ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีเองวันนี้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่า จะทำความเข้าใจกับประชาชนให้ได้นะครับว่าจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเรื่องของการขับเคลื่อนปฏิรูปเนี่ยเพื่ออะไรขอบคุณในผลงานที่ผ่านมาแล้วก็จะชี้แจงเพิ่มเติมว่าได้อะไรมาแล้วจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมและให้ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศส่วนที่คนเขาจับตามองนะเอาจริงๆเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบิ๊กป้อมเข้าประชุมสภาความมั่นคงหรือเปล่านะเพราะเห็นบอกว่าบิ๊กป้อมก็ไปเป็นประธานประชุมนโยบายกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคอีกเหมือนกันก็เอามาฝากคุณผู้ชมให้ดูว่าในช่วงท้ายๆของรัฐบาลแบบนี้ เป็นเวลาที่จะต้องแสดงผลงาน
ค่ะ
นะครับซึ่งทั้งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างพรรคกันก็ตามนะครับแต่เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพอะไรน้องอาร์ม
ไปที่ยะลาดีกว่าค่ะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาวันเสาร์วันอาทิตย์
ฮะ
นักท่องเที่ยวคึกคักน่าดูเลยนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ฮะ
สิงคโปร์แล้วก็ชาวไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปอุดหนุนโหแน่นร้านเลยค่ะ ช่วงเศรษฐกิจในพื้นที่ยะลาดีค่ะ กลับมาดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะตั้งแต่เปิดประเทศมามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ
อืม
เดินทางมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปอินโดนีเซียเนี่ยก็เดินทางเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ฮะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่วัดโพธิสัตโตเจ้าแม่กวนอิมเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
ครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่จะไปเป็นครอบครัวละค่ะ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
ฮะก็มาเที่ยวสายมูใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าสายมูไหม
ค่ะ มาขอพรกันค่ะ
โอ้แต่ถ้าไปดูร้านอาหารคือกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะ วัดแน่น ร้านอาหารก็ต้องแน่นเช่นกันนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหร้านอาหารนี่ลูกค้าทั้งมาเลเซียสิงคโปร์ไทยไปอุดหนุนจนแน่นร้านเลยแหละ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยจองยาวเป็นสัปดาห์เลยค่ะ
ฮะนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับ สภาวะการท่องเที่ยวที่กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ